เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมเลยนะคะ และจะมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเด็กๆมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเด็กๆมี หู ตา จมูก ลิ้น มือ นั่นเองค่ะเด็กๆ เราจะไปดูหน้าที่ของประสาทสัมผัสทั้ง 5 กันนะคะว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เราจะมาอ่านคำคล้องจองพร้อมๆกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ คำคล้องจองตา หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตาเรามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ นี่คือรูปภาพของตานะคะ ตาเรามีไว้ดูนั่นเองค่ะ ดูอะไรบ้าง ดูเวลาที่เด็กๆอ่านหนังสือเด็กๆก็ต้องใช้สายตาดูใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หู หูเรามีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ หูเรามีหน้าที่ฟังเสียงนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ฟังเสียงดนตรี ฟังเสียงเพลงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จมูก มีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะเด็กๆ จมูกมีหน้าที่ไว้ดมกลิ่นนั่นเองค่ะ ดมกลิ่นอะไรบ้างคะเด็กๆ อย่างเช่น ดมกลิ่นของดอกไม้นั่นเองค่ะ ความหอมจากอาหาร หรือจะเป็นความเหม็นจากถังขยะนะคะ นี่คือการดมกลิ่นจากจมูกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ลิ้นมีหน้าที่อะไรเอ่ย ลิ้นมีหน้าที่ชิมรสชาติของอาหารต่างๆนะคะ อย่างเช่น รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสเค็ม รสหวานนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ มือ มือเรามีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ มือเรามีหน้าที่สัมผัสสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ อย่างเช่น เวลาที่เด็กๆนะคะ จะไปเล่นของเล่นกับเพื่อนๆ เด็กๆก็ต้องใช้มือเราสัมผัสกับของเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆ จำไว้ให้ดีนะคะ เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆ เรื่องการเรียงลำดับตัวเลขนั่นเองค่ะ เราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย มีเลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เด็กๆดูให้ดีนะคะ ตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วเด็กๆช่วยคุณครูตามหาสิคะว่าเลขตัวไหนที่หายไปคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขที่หายไปคือเลข 2 ฮินดูอาราบิกนั่นเองค่ะ ต่อไปจะมีอีกหนึ่งตัวที่หายไป คือตัวเลขไหนคะ ช่วยคุณครูตามหาหน่อยเร็ว เลขอะไรที่หายไปคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขที่หายไปคือเลข 5 ฮินดูอาราบิกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะได้ตัวเลขที่หายไปครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะมานับพร้อมๆกัน1รอบค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 5 6 นั่นเองค่ะเด็กๆเราลองไปทำข้อที่2กันเลยค่ะ ข้อที่2นะคะให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปเหมือนเดิมเลยค่ะมีเลข5เลข7เลข8และเลข10นะคะ เด็กๆดูให้ดีนะคะว่าจะมีช่องว่างอยู่มีจำนวน2ตัวเลขที่หายไป ช่วยคุณครูตามหาหน่อยนะคะเลขอะไรเอ่ยที่หายไป ถูกต้องแล้วค่ะเลข6ฮินดูอาราบิกนั่นเองที่หายไป เหลืออีก1ตัวค่ะจะเป็นเลขอะไรคะเด็กๆช่วยคุณครูตามหาหน่อยค่ะเลขอะไรที่หายไปคะ ถูกต้องแล้วค่ะเลข9ฮินดูอาราบิกนั่นเองที่หายไป แล้วเด็กๆก็จะได้จำนวนตัวเลขทั้งหมดครบแล้วนะคะเราจะมานับกัน1รอบนะคะ เริ่มเลยค่ะ5 6 7 8 9 10นั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะเราลองไปทำข้อที่3พร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะมาดูข้อที่3นะคะซึ่งเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป เด็กๆดูนะคะมีตัวเลขอะไรบ้างมี10 12 13 15นี่คือตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะแล้วจะมี2ช่องนะคะที่มีตัวเลขหายไป เด็กๆมาช่วยคุณครูตามหาหน่อยนะคะว่าตัวเลขอะไรที่หายไปบ้าง ตัวเลขไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะตัวเลขที่หายไปคือเลข11ฮินดูอาราบิกนั่นเองค่ะ จะมีอีก1ช่องนะคะที่หายไปเด็กๆคิดว่าตัวเลขไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะตัวเลขที่หายไปอีก1ตัวคือเลข14ฮินดูอาราบิกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะตามหาตัวเลขที่หายไปครบแล้วนะคะเราจะมานับ พร้อมกัน1รอบนะคะ เริ่มเลยค่ะ10 11 12 13 14 15เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะแบบฝึกหัดของเด็กๆก็จะมีอยู่ด้วยกัน2เล่มนะคะเล่มแรกนะคะจะเป็นเรื่องของตัวเด็กนั่นเองค่ะเด็กๆหยิบมาให้ถูกนะคะต่อไปก็จะเป็นเล่มพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่5นะคะเล่มสีม่วงนั่นเองค่ะเราไปดู เรื่องของตัวเด็กกันก่อนนะคะ แล้วค่อยจะไปทำพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของตัวเด็กนะคะ อยู่ในหน้าที่ 9 นั่นเองค่ะ เราใช้ประสาทสัมผัสใดบ้าง เขียนคำในช่องว่างและลากเส้นโยงภาพไปหาภาพอวัยวะให้สัมพันธ์กันนะคะ เราจะมาอ่านข้อความตรงข้างล่างกันนะคะ ดู ฟัง ดมกลิ่น ชิมรส สัมผัส เด็กๆดูนะคะ เด็กๆเห็นภาพแรกไหมคะ มีผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆจะใช้คำไหนมาเติมข้างล่างคะลูก ใช้คำว่า ใช้สายตาดูเด็กๆต้องใช้คำว่าอะไรคะ คำว่าดู เด็กๆก็เอาคำว่าดูลงมาเขียนตรงช่องข้างล่างนะคะ แล้วเด็กๆก็ลากเส้นโยงไปหาภาพนะคะ ไปที่สัมผัสกับอวัยวะของเด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงกลางนะคะ คือตานั่นเองค่ะ ส่วนที่เหลือเด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ เราจะไปดูแบบฝึกหัดของคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ของรายวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่ 5 นะคะ อยู่ในหน้าที่ 23 2 นำหน้า 3 นั่นเองค่ะเด็กๆ เขียนตัวเลขในช่องว่าง เรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นเลข 10 ฮินดูอาราบิกไหมคะ เห็นใช่ไหมเอ่ย แล้วช่องว่างที่หายไปตรงนี้ เด็กๆจะเขียนเลขอะไรลงไปคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขียนเลข 11 ฮินดูอาราบิกลงไปนั่นเองค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะ เลข 12 แล้วช่องว่างเด็กๆจะเติมเลขอะไรลงไปคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆต้องเติมเลข 13 ฮินดูอาราบิกลงไปนะคะ ส่วนที่เหลือคุณครูให้เด็กๆลองฝึกทำด้วยตนเองดูนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ เอ๊ วันนี้เด็กๆเรียนในรายวิชาอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เราเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนั่นเองค่ะ และจะมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนรู้เรื่อง การเรียงลำดับตัวเลขนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ